สวัสดีครับ พบกับผมหมีเหงา Channel กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Genshin Impact Event บทแห่งซิมโฟนี ซึ่งวันนี้จะเป็นวันที่ หก แล้วนะครับผม เราจะมาท้าทายกับคิวหินนะครับ ซึ่งเราก็จะเอาให้ได้ประมาณ สามพัน แต้มนะฮะ โอเค เนี่ยครับ ก็จะประมาณ สามพันสิบห้า คะแนนเนอะ ไป ส่วนทีมที่ผมใช้จะเป็นไฟสอง หินสองนะครับ ก็คือจงหลีโนเอลเป็นหิน ในขณะที่ดิลุกเบนเน็ตก็จะเป็นทีมไฟนะครับ ไป ข้อแนะนำคือเราสามารถกินอาหารเข้าไปได้นะครับ อย่าลืมเราสามารถใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้เนอะ ลุยกันดีกว่าฮะ โอเค เริ่มต้นมา ก็จะเรียกหิน เรียกเสาหินนะฮะ โดยธรรมชาติแล้วผมจะเปิดเกาะเสร็จแล้วกดอันติของจงหลีเลย หลังจากนั้นก็รีบตี
全力攻撃。判決を
โอเค
下す。
โอเค เร็วอยู่ฮะ มา รอบนี้เราก็ต้องชาร์จโล่นะฮะ เพื่อที่จะเปิดโล่ให้มัน จะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งนะฮะ วนอย่างนี้ทุกรอบ เพราะฉะนั้น ให้เดินมาตรงกลางเมื่อ เมื่อมันแตกรอบสองอะนะฮะ โอเค กดผิด ไม่เป็นไร
岩山八九。
やっやっ。岩の重さは安心できます。
แตก โอเค
みんながそばにいて。判決を
แล้วก็อันติไป โอเค ได้อยู่นะฮะ เปลี่ยนที่ไปที่ต่อไป สามดอกเหมือนเดิม
天道万象。
任せてください。
เราใช้โล่โนเอลช่วย
助けが必要な方がいるはずです。
โอเค หลังจากนั้น ก็จะเหมือนปกติฮะ ก็คือจะมีเสามา เรียบร้อย ก็ สามพัน แต้มนะฮะ ประมาณนี้ครับ สำหรับวันนี้ หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook หมีเหงา Channel ให้ผมด้วยนะ ซึ่งในเพจหมีเหงา Channel เนี่ย ก็จะมีการไลฟ์เกมเกือบทุกวันเลยนะครับ ก็สามารถเข้าไปติดตามชมกันได้ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับ วันสุดท้ายของบทแห่งซิมโฟนี แล้วเราเจอกันครับ บ๊ายบาย